สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับกลับมาพบกันนะครับกับผมเก่งบรรพโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมพระส่องพระนะครับพูดคุยกันเรื่องพระ กันเช่นเคย นะครับก็วันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมมาส่องนะครับเป็นพรหมสี่หน้านะหลวงพ่ออีนะครับนี่ นะครับ อีกหนึ่งสายเหนียวในตำนานนะพี่ๆนะครับจาดจงคงอีนะครับตำนานทหารผีอลือลั่นนะครับผม นะครับก็เมฆพัดนะครับนะผมพาดูมาหลายคลิปแล้วล่ะนะครับเนาะหลายสิบคลิปแล้วล่ะนะครับการดูเมฆพัดนะครับเนาะ จนถึงวันนี้นะครับเนาะก็ยังบอกเหมือนเดิมครับนะครับดูเนื้อหาเมฆพัดเห็นไหมครับเนาะ จะเหมือนนะครับนะดินสอ 2B นะครับฝนจนมันเห็นไหมครับนะมันจะไม่ดำด้านนะครับนะบอกกี่ทีมันก็เหมือนเดิมนะครับอันนี้คือหลักการดูเบื้องต้นนะครับผมนะ นี่เห็นไหมครับ ดูนะครับนะ วันนี้นะครับมา4องค์นะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับมันก็เหมือนกันนะครับเนาะจะ10 ครั้ง100 ครั้ง1,000 ครั้งมันก็คือเหมือนเดิมนะครับนะ หลักการดูเมฆพัดนะครับลองย้อนไปดูหลายๆคลิปนะครับพระเมฆพัดผมก็สอนอย่างเงี้ยผมก็บอกอย่างเงี้ยการดูอย่างเงี้ยนะครับนะ คือนะครับมันไม่ใช่นิสัยสไตล์ผมนะครับนะหยิบพระมาอีกองค์นะครับวันนี้ชี้ไอ้ตรงนี้นะครับนะวันหน้าอีกองค์รุ่นเดียวกันแม่งชี้ตรงนี้ไม่ใช่สไตล์ผมนะครับ นะครับอย่างนั้นมันไม่มีหลักการนะครับมันชี้จากมือตัวเองนะครับเนาะ มีหลักการนะครับผมท้าเลยลองย้อนไปดูพระเมฆพัดนะผมก็ดูผมก็บอกอย่างเงี้ยผมบอกทุกคลิปความจริงมันก็คือความจริง เห็นไหมครับนะ มันจะเหมือนที่สอ 2B เห็นไหมครับนะครับฝนเห็นไหมครับนะเนี่ยเห็นไหมครับมันจะมันนะ2B ฝนนะครับมันจะมันไม่ดำด้านเห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหมครับนะความเก่าธรรมชาติของเนื้อเมฆพัด นะครับผมนะ ก็นะครับทำไมผมถึงเอาเมฆพัดมานะครับเนาะก็เนื่องจากนะครับเนาะไทยเรานะครับเนาะ มีเหตุปะทะนะครับตามชายแดนนะครับผมนะ ก็จะมีนะครับเนาะนะครับพ่อแม่ปู่ย่าตายายอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะก็อาจจะมีนะครับเนาะลูกหลานนะครับที่อยู่ในพื้นที่หรือไม่ลูกหลานที่เป็นทหารนะครับ หรือเจ้าหน้าที่ต่างๆนะครับตชด.ทหารพรานนะครับเนาะ ตำรวจต่างๆนะครับปฏิบัติตามแบบตามแนวชายแดนนะครับผมนะ มันก็มีพี่ชายท่านหนึ่งนะครับมีพี่ท่านหนึ่งนะครับทักมานะครับก็นะครับก็ หลานเขยนะครับเนาะคือหลานเขยเขาคือหลานเขยพี่เขาปฏิบัติ ในชายแดนนะครับผมนะเขาก็ทักมาเรื่องเนี่ยนะครับพรหมสี่หน้าของหลวงพ่ออีนะครับผมก็ตอนนั้นนะผมหาได้2องค์นะครับนะผมก็เลยถ่ายรูปให้พี่เขาไปนะครับพี่เขาก็เหมาไปเลย2องค์นะครับเนาะแล้วก็นะครับตอนนั้นก็คือเขายังส่งไปไม่ได้นะก็คือเขาไม่รู้ว่าหลานเขยจะได้รับยังไงนะครับเพราะยังอยู่แนวหน้านะครับเนาะก็นะครับเนาะพี่เขาทักมาเนี่ยนะครับก็ถึงมือหลานเขยแล้วนะครับผมก็เลยนะครับผมก็เลยนะครับนะครับก็หามาเพิ่มอะไรมาเพิ่มนะครับแล้วเราก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับเนาะ นะครับว่านะครับเนาะสายเหนียวในตำนานที่คือผ่านการพิสูจน์มาแล้วนะครับ จาจงคงอีตำนานทหารผีนะครับเนาะนะครับ นี่นะครับเนาะอีกหลวงพ่อหนึ่งนะครับเนาะที่นะครับเนาะ เด่นเรื่องคงกระพันชาตรีนะครับผมนะนี่ ก็ดูก่อนนะครับเนาะเป็นพรหมสี่หน้านะครับเนาะเนี่ย นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูแนวทางการเล่นหาเนาะ เพื่อนพี่นี่นะครับ นะ ก็นะครับนี่มาดูแนวทางการเล่นหานะครับ เห็นไหมครับนะดูความเก่าเมฆพัดนะครับเนาะ เล่นทั่วไปนะครับเนาะเห็นไหมครับ เว็บด่าประจงประจานนะครับแล้วดูความเก่านะครับนี่นะครับเขาจะเป็นเหมือนดินสอ 2B นะครับอ่ะ เห็นไหมครับ เหมือนดินสอ 2B ฝนกันนะครับนะครับจะมันเห็นไหมครับเห็นไหมครับมันจะมันแวบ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 เห็นไหมครับ มันไม่ดำด้านนะครับดำด้านนั่นนะครับเมฆพัดใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นพิมพ์อะไรก็ช่างนะครับเมฆพัดใหม่นะครับ เนื้อหาไม่ถึงยุคผู้สร้างหรือยุคหลวงพ่ออีหรือยุคหลวงพ่ออะไรก็ช่างมันไม่ใช่นะครับเนาะ ธรรมชาติเมฆพัดเก่านะครับเนาะนี่อ่ะอีกที <laughs> จะดำด้านครับนะครับผมนะ นี่นะครับเนาะ เห็นไหมครับ นะ และเมฆพัดนะครับเนาะเขาเป็นโลหะที่นะครับเนาะพูดง่ายๆครับนะครับแตกง่ายนะครับเนาะมันจะมีรอยบิ่นรอยอะไรอย่างเงี้ยธรรมดานะครับ เวลาการใช้ผ่านการใช้มานะครับเนาะดำด้านเห็นไหมครับเนาะรอยบิ่นรอยกระทบรอยกระทั่งเงี้ยนะครับ นะครับจับของใครนะครับเนาะจับของใครอย่าไประวังดีๆนะครับอย่าล่วงนะแตกนะพี่เห็นไหมครับนะ เมฆพัดนะครับเขาจะแตกง่ายครับนะครับ เขาเป็นโลหะที่นะครับเห็นไหมครับมันจะบิ่นมีอะไรมันเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งของเมฆพัด นะครับ เนี่ยธรรมชาติการใช้การบิ่นการเบิ่นอย่างเงี้ยนะครับนะเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งนะครับนะเนี่ย นะครับเมฆพัดเขานะครับ เขาแตกได้นะครับเนาะจับก็ระวังอย่าล่วงนะครับล่วงนี่แตกแน่ครับนะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับพี่ นี่เห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ธรรมชาติอย่างหนึ่งของเมฆพัดนะครับผมนะ แล้วก็นะครับเนาะอย่างที่บอกไปนะครับเนาะเขาจะเหมือนแบบเนี้ยนะครับ ดินสอ 2B นะครับเน้นนะครับเนาะนะครับมันจะมันๆนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับ มันจะมันๆดำมันนะครับไม่ดำด้านนะครับเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเนาะ เมฆพัดเห็นไหมครับ นี่นะครับ ดูนะครับการยุบตัวเซตตัวนะครับผมนะ นี่ นะครับคาบนะครับเนาะ แล้วก็นะครับเนาะอย่าลืมนะครับเล่นของเก่าต้องดูให้เก่านะครับเนาะนะครับดูคาบใครนะครับนะตามซอกนะครับผม นะครับตามซอกตามหลืบนะครับเห็นไหมครับนะดูนะ ครับเห็นไหมครับตามซอกตามหลืบตามหูมันจะเหมือนแบบมีคราบเป็นคราบตะกันนะเห็นไหมครับนะ เห็นไหมครับ อย่าลืม นะครับดูความเก่าเขามีกล้องส่องพระให้ดูนะครับดูให้ดีนะครับเนาะนะครับตามผิวตามหลืบมันจะมีคราบตะกันนะครับเนาะส่องลงไปถ้าเกี้ยงแงบแก๊บนะครับดำดำปีมาเลยใหม่นะครับผมนะเห็นไหมครับ นะตามซอกตามหลืบนะครับคราบตะกันต่างๆที่นะครับผ่านกาลเวลานะครับผมนะ เห็นไหมครับนะดูตรงหน้าท่านเห็นไหมครับนะ เนี่ยดูดีๆนะครับผมนะ ดูอีกที เห็นไหมครับนะดูหน้าท่านนะครับเนาะนะ คราบตะกันนะครับผ่านการเวลาผ่านการทับถมเห็นไหมครับเนาะเห็นไหมครับนี่ ธรรมชาติความเก่าอีกอย่างหนึ่งนะครับผม นะครับเหมือนดูสมเด็จนะครับคราบตะกันตามผิวนะครับเห็นไหมครับ ส่องไปนะครับเกี้ยงแงบแก๊บนะครับไม่ใช่เห็นไหมครับนะคราบตะกันตามผิวนะครับคือธรรมชาติการผ่านการเวลานะครับผมนะ นี่นะ นี่นะไม่พี่ นะครับผม ก็นะครับเนาะพระรุ่นนี้นะครับเนาะ ผ่านบทพิสูจน์มาแล้วนะครับเนาะจาดจงคงอีนะครับเนาะตำนานทหารผีสายเหนียวในตำนานนะครับเนาะ ก็นะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับเนาะเมื่อต้นคลิปนะครับเนาะก็จะมีนะครับเนาะ เหมือนแบบ คนเล่นผ้ายุคเก่าๆแล้วกันนะครับเขาก็จะรู้ อะไรพวกนี้นะครับนะก็พี่เขาก็แบบหลานเขยก็เป็นทหารก็เป็นพี่ที่มีอายุพอสมควรนะครับผมนะ ถ้านะครับผมลงรูปที่เห็นหน้าแบบทหารอะไรงี้ไปผมต้องขออภัยด้วยนะครับนะก็คือนะครับนะผมคิดว่าความจริงก็คือความจริงนะครับเป็นวิทยาทานนะพี่นะครับ ก็คือนะครับเนาะ ส่งไปให้แบบแนวหน้าเขาใช้พุทธคุณนะครับผมนะ ก็นะครับต้องขออนุญาตนะครับพี่ชายท่านนี้ด้วยนะครับผมนะผมไม่ได้มีเจตนานะครับก็แค่บอกว่านะครับเนาะ เป็นนะครับเนาะเป็นของคู่นะครับ คือพุทธคุณของคู่บ้านเมืองเรามานานแล้วนะครับเราก็นะครับ อยากจะแบบว่าสืบสานต่อไปนะครับสายเหนียวในตำนานอีกหลวงพ่อหนึ่งนะครับจาดจงคงอีนะครับผมนะที่เราเคย รู้จักกันนะครับผมนะ ก็มานะครับนะมาลงกล้องกันนะครับอ่ะ <coughs> พูดรอบที่500นะครับนะ <laughs> นะครับเมฆพัดเก่านะครับนั่นนะครับเหมือนที่ส2B นะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับ จะดำมันนะครับไม่ดำด้านนะครับแล้วก็ดูนะครับเห็นไหมครับ ดูตรงพื้นผิวนะครับเนาะจะมีการทับถมนะครับคราบตะกั่นต่างๆนะผ่านความเก่า นะครับผมนี่ นะครับ นะครับเมฆพัดนะครับจะให้ผมพูดอีก100ทีพันทีหมื่นทีแสนทีมันก็นะครับมันก็เหมือนเดิมวิธีการดูมันก็เหมือนเดิมนะครับเพราะพระมันดูเนื้อหานะ เห็นไหมครับ นะ ดำมันนะครับแล้วก็คราบตะกั่นตามผิวเห็นไหมครับ เนี่ย นี่ นะครับ โน <laughs> มีนะครับ เนี่ยนะครับดำมันนะครับคราบตะกั่นตามผิวนะครับผม นะครับการดูเมฆพัดเก่านะครับเนาะการดูรักเก่านะครับเนาะผมก็พูด นะครับมันก็เหมือนเดิมนะครับเชือกเก่ารักเก่านะครับผงเก่านะครับเมฆพัดเก่าโลหะเก่านะครับ มันก็การดูเหมือนเดิมนะครับผม นะครับจะมาวันนี้หยิบมาองค์นี้นะครับนะครับชี้ตรงนี้นะครับนะพรุ่งนี้หยิบมารุ่นเดียวกันนะไปชี้ตรงนี้บ้างนะครับไม่ใช่ครับนะครับ อย่างนั้นไม่ได้เรียกหลักการครับนะครับมันชี้ของในมือนะครับเนาะอย่าว่าแต่เซียนพระเลยลูกผมก็ชี้ได้ นะครับผมซื้อชี้โปยเซียนนะครับนะโปยเซียนแท้นะครับต้องมีไม้ตะคูยึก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 อย่างเงี้ยนะครับถูกไหมครับ มันชี้เจ้าของในมือครับนะครับมันไม่ได้ความรู้มันศึกษาไม่ได้ นะครับเนาะ นะครับ นี่นะครับเนาะแล้วก็นะครับเอามาถ้าสมมุตินะโป๊ยเซียนตรงนี้มันต้องแหว่งแหว่งตรงนี้นะครับแต่แหว่งแหว่งเนี่ยนะครับมันเกิดจากการใช้ถูกไหมครับยัดใส่กระเป๋ากางเกงมันดูไม่ได้ครับ <laughs> ถูกไหมครับ นะครับเหมือนตำหนิต่างๆนะครับบางทีมันเกิดจากวิธีการสร้างนะครับ เกิดจากบล็อกลานบล็อกแตกเส้นนั้นเส้นนี้ถูกไหมครับมันเกิดจากชำรุดจากวิธีการสร้างนะครับแต่เอามาชี้ขีดชี้เป็นตัวกำหนดแท้เก๊ ผมมองว่ามันไม่ใช่ นะครับแล้วยิ่งพระสมัยก่อนนะครับพระทำมือหล่อโบราณนะครับเนาะมานั่งชี้มานั่งผมว่ามันไม่ใช่เลยนะครับเนาะ นะครับในความหมายผมนะครับถ้าคุณดูนะครับส่วนผสมโลหะ นะครับดูพิมพ์ผมโอเคครับนะครับพิมพ์มันมีตัวบังคับถูกไหมครับมันต้องเป็นพิมพ์อันนี้ผมเข้าใจ นะครับตะไบเก่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะขอบตัดอะไรอย่างนี้นะครับข้างเลื่อยอะไรก็แล้วแต่จะดูไปมันก็โอเคมันยังเป็นวิธีการผลิต นะครับ พระหล่อพระปั๊มพระเนื้อดินดินดิบดินสุก อะไรดูไปนะครับมันเป็นแนวทางในการดูพระละกันนะครับที่ผมควรว่านะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับนะดูเก่าให้ถึงยุค ผู้สร้างนะครับธรรมชาติความเก่าของทุกสิ่งอย่างในโลกนี้มันมีธรรมชาติความเก่าของมัน นะครับสีเก่าไม้เก่าเหมือนบ้านเก่านะหลังคาเก่าถูกไหมครับหลังคากระเบื้องเก่าเป็นยังไงนะครับหลังคาสังกะสีเก่าเป็นไงเห็นไหมครับมันมีธรรมชาติความเก่าของมันครับนะครับถ้าเราสนใจที่จะเรียนรู้นะครับไม่เป็นแบบ เอาความโลภอะบังหน้า มันแพงมันหายากเว้ยมันแพงไอ้รุ่นนี้มันแพงกูต้องรู้ไอ้รุ่นนี้มันต้องแพงกูจะจำแต่ไอ้รุ่นนี้แพงนะครับ <laughs> มันศึกษายังไงอะพี่ นะครับราคานะครับมันเป็นสิ่งที่คนสมมุติขึ้นมานะครับ นะครับไอหายากหาง่ายนะครับความพอใจของคนขายคนซื้ออย่างนั้นเราก็พูดกันไป นะครับเนาะอันนั้นเราก็ว่ากันไปนะครับผมนะ ก็โอเคนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณพี่เช่นเคยนะครับที่แวะเข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะครับเนาะแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับนะขอบคุณครับสวัสดีครับ